สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กับคุณตูนนะคะ คุณตูนเราจะรีวิว อันนี้คือจานเปลนะคะ ไซส์นี้คือ เป็นถาดเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้เหมาะกับงานอะไรมั่ง
ไอร้านอาหาร
ร้านอาหารเอาไปใส่อะไรดีคะ
ใส่อะไร
ใส่ปลา
ปลาตัวใหญ่เป็น
ปลามันจะตัวใหญ่ได้ขนาดนี้เหรอคุณตูน มันก็ไม่ใหญ่เนาะ ถ้าตัวนี้นะคะ สิบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเนาะ คือประมาณเลย ห้าสิบเอ็ด เซนเนาะ ตัวนี้น่ะอาจจะเป็นพวกจานพิเศษงานสไลด์ หมูสไลด์ เนื้อสไลด์ สีขาวสีดำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใบหนึ่งประมาณ สามร้อย นิดๆน่ะนะคะ ไหวไหม ยกไหวไหม มันก็ใหญ่มากเลยนะ ลองเทียบหน้าค่ะ <laughs> อันนี้ทรงวงรีนะคะ ไม่ใช่ทรงวงกลมนะคะ แล้วก็ถ้าเคยเห็นหน้าคุณตูนแล้วเราจะรู้ว่า คุณตูนเปลี่ยนไป <laughs> ใหญ่นะคะ โอเค อันนี้คือจานชาบูใหญ่ จานชาบูยักษ์วงรีนะคะ โอเค แล้วอีกคลิปหนึ่งตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเป็น product มาใหม่นะคะ ตัวนี้ สิบสี่ นิ้ววงรีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละทรงนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวก็เอาเราลง ตัวนี้มีสีขาวกับสีดำนะคะ อันนี้ก็ไม่ใหญ่ อันนี้ค่ะใหญ่ ใหญ่จริง มาเรียบร้อยนะคะ ใครสั่งก็จานพิเศษก็สั่งขนาดนี้มาเลยนะคะ